อ่ะโอเค
อ่ะ
อ่ะ feedback เป็นยังไงบ้างคะจากศัตรู
อ่ะจากเรื่อง
คนชอบมาก อั้มก็ชอบค่ะว่าเขียนบทด้วยแบบ คุณคนเขียนบทเนี่ยคุณแบบสุดจริงๆค่ะ
คือเราดูเองก็ฟินเองนี้ว่างั้นเถอะ
ฟินเองโมโหเองด้วยโหทำไมแบบไม่ฉลาดเลยโสภิตาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออสัปดาห์นี้จะโดนจับโดนอะไรอีกแล้วด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โดนจับตลอดเลย
ใช่ถึงไหนแล้วเนี่ยคือจำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
เออ แต่กระแสจากแฟนๆก็แบบว่าส่ง
ดีมากดีมากค่ะ
เราตลอดเลย
ใช่ค่ะ
เป็นไง happy เลยใช่ไหมคะ
happy มากค่ะ
ค่ะ
เห็นล่าสุดเขาไปเมนว่าอยากเล่นละครอีกแล้ว
ใช่
กำลังคิดเลยว่าตอนเนี้ยอยากเล่นสักเดือนนี้เลย
เฮ้ย
ก็จะบอกพี่เอพี่เอฉันจะทำงานตอนนี้ฉันขยันมากเลยฉันอยากทำงานตอนนี้แต่อีกสองเดือนไม่แน่นะฉันอาจจะขี้เกียจก็ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอดูดูกันไปก่อนแล้วกันนะ
เอออันนี้พี่อ้ำมีดูดูบทอะไรไว้อยู่ในใจไหม
ก็มีค่ะที่ช่องก็ส่งบทมาให้ดูอย่างเงี้ยเราก็แบบพูดก็สนุกทุกเรื่องแต่ก็อยากเล่นเรื่องที่เรารู้สึกเราชอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นเรื่องเบาๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องคนคาดหวังว่าอั้มต้องดราม่า
อ่า
หรือว่าต้องแสดงพลังอะไรเงี้ยซึ่งอั้มไม่ได้อยากเลยตรงนั้นอยากได้บทที่มันแบบสนุกเหมือนเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจว่าสนุกดี
relax เนี่ยเหรอ อ่า
เหมือนมันจะกลับไปกลับมาซ่อนไปซ่อนมาคืออั้มชอบหนังแนวเนี้ยค่ะ
อืมแล้วตอนนี้พี่เปลี่ยน
คือไม่ต้องเครียดมาก
เอออยากเป็นแบบเบาสมองบ้างอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็อยากเบาสมองแต่ก็ไม่ใช่เบาซะทีเดียวมันก็ต้องมีอะไรนะคะ
เออเรื่องเรื่องที่
ก็พยายาม
on air อยู่ตอนนี้เห็นว่าถูกแซวด้วยกับบท love scene ว่าแบบจูบเพลินเลยนะอย่างงี้
เขาก็แซวไปอย่างนั้นแหละค่ะจริงๆเขาก็ไม่ได้พูดอะไรนอกเหนือจากนั้นหรอก
เขาแซวว่าเขาหึงหวงหรือเปล่า
ไม่ไม่เขาเขาดูอยู่แป๊บเดียวเองค่ะ
อ่าช่วงนี้เห็นไอจีตอนนี้พี่อ้ำฟิตมากเลยค่ะออกกำลังกาย
สุดๆค่ะเพราะว่าตอนที่เราทำงานถ่ายละครเนี่ยอ้ำไม่เคยมีเวลาออกกำลังกายเลยนอกจากนานๆจะเดินเร็วทีนึงซึ่งมันก็มันน้อยเป็นส่วนน้อยตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าพอมันปิดกล้องไม่ต้องมีภาระอะไรแล้วเราก็มาจริงจังแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากเราเป็นพรีเทรนเนอร์
สี่ครั้งที่ผ่านมาก็ร่างกายก็ไม่ค่อยดีเดินก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ตอนนี้ว่าปวดขาปวดแขนแล้วเนาะคะค่ะ
เห็นว่าเห็นว่าในห้องนอนมีทั้งลู่วิ่งมีทั้งปั่นจักรยาน
คือตอนนี้ไม่มีที่เดินนะคะ
เออ
มีลู่วิ่งก็เอาไว้วางรองเท้าผ้าใบสองคู่
เออ
จักรยานก็เอาไปวางแขวนกระเป๋าที่มันมันตั้งไม่ได้มันล้มก็แขวนนะคะตอนนี้ก็เป็นเป็นที่อย่างเงี้ยแล้วค่ะ
เห็นมีแท็กเมย์กับอินแหวนด้วยว่าเออเตรียมที่
มี mission อะไรกันไหมคะ
เหมือนแบบข่มข่มข่มอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ท้าดวล
จริงๆแล้วเขาอะไปซุ่มก่อนอ้ำอ้ำมามาทีหลังแล้วเพราะอ้ำมาเวลาถ่ายละครอ้ำทำออกกำลังกายไม่ได้อ้ำจะหงุดหงิด
อืม
อ้ำจะต้องกินให้เยอะๆให้อ้วนๆในกล้องอ้ำจะอ้วนหน่อยนะคะ
นั่นอ้วนแล้วเหรอคะ
อ่ะอ้วนขึ้นกว่าแบบมีช่วงผอมๆมันก็จะมีช่วงอวบๆนิดนึงเนี่ยเพราะว่าเป็นช่วงโควิดด้วย
อ่า
อ่า
ถ่ายช่วงหลังๆเนี่ยเป็นช่วงที่เปิดจากโควิดมาก็จะอ้วนหน่อยค่ะ
อ่า สดงว่าทริปทะเลครั้งหน้านี่แซ่บ
ต้องจะต้องไม่พลาด
กลับมาทวงคืน
ไฟลุกแน่นอนใช่ไหมคะ
ถ้ากล้ามเนื้อไม่ฉีกก่อน รับรองได้เจอชุดว่ายน้ำแน่
เรา แล้วเรากลัวอีกคนไหมกลัวพี่เอไหมเพราะว่านั่นก็
อ่ะแย่งซีนเราตลอดนะ
อุ้ย
เออตัวท็อป
จริงๆอ้ำไม่ต้องไปเทรนเนอร์อะไรก็ได้เนาะอ้ำใช้แอปพลิเคชัน มันทำได้หลายสิ่งแอปอะไรก็โหลดเข้าไปเขาก็ไม่บอกอ้ำนะว่าพี่เอว่าใช้แอปอะไรบ้าง เราก็ไม่มีทางรู้ได้นอกจากเราแบบเราจะได้รับรูปจากเขาซึ่ง รูปเราก็ได้ผ่านการแต่งมาแล้วด้วย
อ่า
แต่งให้ขาดำกว่าปกติ แล้วขาตัวเองขาวเออ
เขากันซีนเราเหรอคะพี่อ้ำ
ไม่เพราะเขาบอกว่าจะได้ดูเป็นฝรั่ง
อ๋อ
คือจริงๆในรูปที่อ้ำลงที่ดูหุ่นดีๆอ่ะจริงๆเอไปทำให้ผิวดูเป็นแทน
เออ อย่างนี้เราต้องมี
หวั่นใจหวั่นใจกับคู่แข่งคนนี้มั้ยเพราะว่านอกจากแอปแล้วชุดเขาก็แบบว่ามาเต็มไม่สนใจว่าทะเลหรืออะไร
เออ
คู่แข่งบอกว่าไม่กล้าไปกับอ้ำแล้วกลัวโดนแกล้ง
อ๋อเราทำของไปก็
เราก็ทำเขาไว้เจ็บอยู่เจ็บอยู่แต่ก็ไม่เข็ดนะเขารู้สึกเขาชอบ
หนักหนาอยู่เหมือนกัน อ่า
อ่ะพี่อ้ำถามถึงวันเกิดปีนี้หน่อยว่าจะทำบุญ
ใกล้แล้วใกล้แล้วทำบุญแพลนยังไงคะปีนี้
ปีนี้คือเป็นปีที่ ก็อย่างที่ทุกคนทราบเนาะโควิดนะคะเราก็ไม่รู้สึกว่าเฮ้ย ไม่อยากจะไปไหนไม่อยากจะไปสังสรรค์เฮฮากลางคืนกันแล้วคือตั้งแต่โควิดชีวิตอ้ำเปลี่ยนไปอ้ำไม่ค่อยออกนอกบ้านอ้ำอยู่บ้านแต่ปีนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยต้องทำอะไรดีนะก็คิดว่าเราจะไปมอบของมอบเอ่อเงินให้กับมูลนิธิหนึ่ง
อ่าฮะ
ผลสุดท้ายเราเข้าไปมูลนิธินั้นไม่ได้เพราะเขาเพิ่งแจ้งมาว่าปิด
อ่า
ปิดช่วงโควิดห้ามคนนอกเข้าเลยยาวปิดยาวแล้วก็เออถ้าอย่างนั้นเชิญตัวแทนออกมารับของดีกว่าก็เลยเกิดไอเดียว่าเราเปิด ไปจองร้านอาหารเพื่อให้เพื่อนๆมาแล้วก็ให้ตัวแทนมูลนิธิมารับของมอบค่ะ
จริงๆเราเลือกยังไงบ้างครับกับมูลนิธิต่าง
มูลนิธิไหนยังไงอะไร
คือเลือกไปตอนนี้มีมูลนิธิ บ้านกึ่งวิถีออทิสติกแล้วก็ปากแหว่งเพดานโหว่ค่ะ สามที่คือเงินเนี่ยที่ได้มาเนี่ยจากเพื่อนสี่แสนเลย ก็คือบอกในกรุ๊ปว่าค่ะเราก็จะมีกรุ๊ปวันเกิดกันก็บอกไปทุกคนก็โอนกันใหญ่เลยโอนโอนโอน โอนมากันเต็มเลยค่ะแล้วก็มีเงินของเราด้วยร่วมไปอะไรเงี้ยค่ะ
ๆก็คือไม่รับเป็นของขวัญรับเป็น
ละโอ้ยไม่ใช่ของขวัญพูดอะไรอย่างนั้นตีโอ้ย
ของขวัญไม่ติด
ของขวัญไม่ติดจริงๆเราควรที่จะมีน้ำใจเขียนไปในการ์ดว่างดของขวัญแต่เราไม่พูด
เอาเอา
ไม่ได้
เอาไม่ได้เขียนอ๋อ
โอ้ยโอ้ยทำอย่างนั้นไม่ได้เลยอะพูดอย่างนี้เพื่อนได้ยินไม่ได้เลยตัดออกไม่ได้เลยนะ
ขอโทษที่ผมถามผิด
ของขวัญและเงินมาได้เลย
เต็มเต็มคือได้เงินก็เยอะแล้วบางคนโอนสามหมื่นห้าหมื่นบางคนก็ซื้อเสื้อหนาวกันคือไป รวบรวมซื้อเสื้อหนาวซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืมก็คือยอดได้ยอดจากเพื่อนอย่างเดียวนะคะสี่แสนกว่าแล้วก็ได้ยอดจากอ้ำอย่างเงี้ย
แล้วกับปาต้องปาร์ตี้จะมีไหม
ตกใจเลยเมื่อกี้
ปาต้องปาร์ตี้จะมีไหมคะปีนี้
มีแค่แค่สามชั่วโมงเท่านั้นค่ะก็คือกินข้าวเฉยๆดีกว่า
ไม่มีธีมอะไรเหรอคะเพราะคนชอบรอดูธีม
ก็คือแบ่งแบ่งช่วงเวลาสิบโมงถึงเที่ยงเนี่ยเป็นของแฟนคลับ กับเอ่อถวายสังฆทานอัญเชิญพระมาก่อนที่คนจะเยอะก็คือเชิญพระมาแล้วก็ทำพิธีมอบกับมูลนิธิแล้วก็สวดแล้วก็กลับบ้านทันที
อ่า
ก็แบ่งช่วงแฟนคลับกับเพื่อนเข้ามาเพื่อให้คนไม่เยอะเกินไปค่ะ
แล้วของขวัญที่จะซื้อตัวเองมีไหมครับหรือว่า มีหมดทุกอย่างยัง
ไม่มีแล้วอยากได้เราก็ซื้อไปตั้งนานแล้วไม่ได้อยากคือตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนจริงๆไม่อยากได้อะไรเลยไม่อยากไปไหนเลยไม่อยากทำเอ้ยทำงานก็ได้
อืม
<laughs> ไม่อยากได้อะไรเลยอย่างเงี้ยอืม
เออ
ขอโทษค่ะ
แต่ request ไปบ้างไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ได้อยากได้เลยจริง
แต่พร้อมแกะของขวัญได้เสมอส่งมาเลย
ๆใช่
เอออ่ะพี่อ้ำขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งที่ก่อนหน้านี้มีคนมาแบบว่าเอ๊ะสงสัยถึงความสัมพันธ์กับคุณพกอะไรยังไงอยู่ดีเขาไปจับตาอยู่ดีเรื่อง unfollow ไอ จี กันอะไรอย่าง
ไม่ follow กัน
ของปีที่แล้วที่ที่ทราบข่าวก็ตั้งแต่ปีที่แล้วตอนที่ทะเลาะกันครั้งนู้น
ก็คือเราก็คือไม่เคยตามเขาเลย
ไม่ไม่เพราะเผื่อเผื่อเลิกคุยกันวันไหนก็คือไม่ไม่ต้องอันแล้วคือบอกว่าเธอเราไม่ตามมันนะอ้วนไม่ตามมันนะเพราะว่าถ้าเกิดเลิกคุยวันไหนก็คือก็ถือว่าให้มันจบจบไปแล้วกันอะไรเงี้ย
อ้าว
แล้วแล้ว
ไม่ต้องมาอันเพราะอันมันนิสัยอ่ะคือก็เหมือนนิสัยเด็กอ่ะ
อืม
ทะเลาะเหรอเออจะอันเออลบรูปก็คือเป็นอย่างเงี้ยคือเวลาคนโมโหมันก็จะเป็นอย่างงี้ก็คิดว่าฉันจะไม่ทำแล้วนะฉันจะไม่มีนิสัยอย่างนั้นอีกแล้วนะอะไรเงี้ย
ก็เลยไม่ตามเลย
ไม่ทำเลยดีกว่าไว้
แล้วคุณพกเขาไม่น้อยใจหรอเออเขาไม่น้อยใจหรอ
คนพกเขาเออโอเคอะคะ
ก็บอกเขาแล้วไงคะบอกว่าเออก็ขี้เกียจมาลบมันอายสักอายคนเนาะ <laughs> ค่ะที่ฉันก็อายคนอะไรเงี้ย
ยังดีอยู่เนาะแฟนๆสบายใจได้
ก็ก็ยังเรื่อยๆเลยค่ะ
แต่เหมือนยังก็มี moment หวานให้เห็นเรื่อยๆเนาะพี่อ้ำ
เหมือนสยบข่าวเลย อยู่บ้างนะ นานๆทีอะไรอย่างงี้
อืมโมเมนต์หวานหรอไม่ค่อยมีหรอก <laughs> ไม่ค่อยมีคือเล่นเกมอย่างเดียวค่ะ
เออเออ
เห็นมีคนจับผิดเรื่องสร้อย เอ พี
ว่าอั้มพัชราภา
คนเขาตีไปให้นะ
อั้มพัชราภา
พกเลย ไม่ได้อัพเองเลยคะหรือว่ายังไง
อ้ำพกไหมอะ
ซื้อเองค่ะแล้วก็มีที่ร้านให้มา
อ่า
ร้านเนี้ยค่ะใช่
แต่พอคนตีความผิดเรารู้สึกยังไง
เออั้ม พีก็พัชราภาแค่นั้นเอง
โอเค
เออพี่พกไม่ได้ไหมคะ
ก็ก็ได้ได้หมด คือแต่ว่าไม่กันทั้งบ้านก็เป็น A เอ พี นะบ้านอ้ำอ่ะไม่ไม่เป็นบ้านอ้ำพกหรอไม่ใช่ไม่ใช่เป็น เอ อั้มพัชราภาค่ะ
เออ
ใช่
เคลียร์
เคลียร์ไหมเคลียร์นะ
โอเคค่ะ
ค่ะ